กรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม เปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนและทหารกองหนุน เพื่อบรรจุเป็นอาสาสมัครทหารพรานชาย ครั้งที่ สองทับ หกสี่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สมัครได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ยื่นใบสมัครได้ที่ กรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม ค่ายอิงคยุทธบริหาร ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี
คือการทำงานของกรมสี่สามก็ดีครับ คือเราอยู่ในพื้นที่ของเราเราก็เห็นการทำงานของเขา เวลามีงานต่างๆ ก็จะเห็นการทำงานเป็นระบบ
ชอบอยากเป็น ชอบความท้าทาย
เมื่อก่อนเคยสมัครแล้วแต่สละสิทธิ์เหมือนกัน